สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 ลาซิ่งซาตเดย์กับอันคอคอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคป ลาซิ่งกับอันคอคอนศึกเซกุนดาสเปน แข่งขันกันตอน 1:30 น.ลาซิ่งเจ้าบ้านเป็นต่อที่ครึ่งควบลูก-10 ลาซิ่งกับอันคอคอน เกมค่ำคืนวันนี้ ทั้งสองทีมจะมีแรงจูงใจในการเล่นแบบไหน ทั้งสองทีมอยู่ตรงไหนในตารางลีก เดี๋ยวเราไปตามดูกัน ผลงาน 5 เกมหลังสุดก่อนมาเจอกันเป็นอย่างไร นะการลงทุนเป็นอย่างไรนะและทั้งสองทีมนี่ ช่วงที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ ใครดูดีไปกว่ากัน และรวมไปถึง ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย เลือกอยู่ฝั่งไหนสำหรับลีกรองลาซิ่งกับอันคอคอน นะบอลโอเคจะเปิดข้อมูลไปทีละด้านทีละมุมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปช่วยกันตัดสินใจในการลงทุน นะสำหรับเกมค่ำคืนวันนี้ นะเรามาเริ่มต้นกันที่ในตารางลีกเซกุนด้ากันก่อนเลย ศึกเซกุนด้ามีอยู่ 22 ทีม และตอนนี้ลาซิ่งซาเดย์คือทีมอันดับที่ 5 มีอยู่ 53 คะแนน จะเห็นว่าอยู่อันดับที่ 5 53 คะแนนตามหลัง รองจ่าฝูงอย่างเออีบาเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขายังจัดเป็นทีมที่สามารถลุ้นเลื่อนชั้นได้ นะครับ แล้วก็ยังสามารถลุ้นคว้าแชมป์ลีกได้ด้วย เพราะถ้าว่ากันตามตรง คะแนนก็ไม่ได้ห่างจากเลกาเนสมากนัก 7 คะแนนนะพอไหวไหมกับจำนวนเกมที่เหลืออยู่ แต่ที่แน่ๆพวกเขายังลุ้นขยับอันดับแซงหน้าเอสปันยอนแซงหน้าเลอันโอเบโดหรือแม้กระทั่งแซงหน้าเออีบาได้ นะครับเพราะนั้นแรงจูงใจในการเล่นของลาซิ่งซาตเดย์ ยังคงโดดเด่นชัดเจน และนอกเหนือจากหวังจะแซงทีมที่นำหน้า พวกเขาก็ต้องพยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยง ทีมที่ตามมา ที่ต้องการจะแซงหน้าพวกเขาเช่นเดียวกัน นั่นคือเจ้าบ้านลาซิ่งครับสำหรับเกมค่ำคืนวันนี้ ถือว่า ยังคง ต้องการแต้มต้องการคะแนนอย่างหนักต่อไป ในขณะที่ อันคอคอน นะอันคอคอนเป็นทีม อันดับที่20ยังอยู่ในโซนท้าย มีอยู่แค่34คะแนน ถามว่าโอกาสรอดยังมีไหมมี โอกาสรอดยังมีความเป็นไปได้ เพราะทีมส่วนใหญ่ในโซนท้าย ยังแตะอยู่ที่เลข3นะครับเลข3อาการหนักสุดคือ BLL ชุด B นะครับที่มี30คะแนนดูจะหนักสุด แต่ถามว่ายังมีโอกาสรอดไหมก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกัน BLL มีนะขนาด BLL มียังมี30คะแนนยังมีลุ้นและอันคอคอน34จะไม่มีลุ้นได้ยังไง นะครับเพราะว่าทีมที่เหนือกว่าพวกเขา ก็มีทั้งแต้มเท่ามีทั้งห่างคะแนนเดียวหรือห่างกัน3คะแนน นะมากสุดก็คือ ในส่วนของคาทาเคนาที่มี39เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแรงจูงใจในการเล่นของอันคอคอนก็คือ การลุ้นหนีการตกชั้นนั่นเอง นะ ถ้าถามว่าวันนี้แรงจูงใจในการเล่นใครเหนือกว่ากันพอกันครับพอกันเพียงแต่ว่าเป้าหมายของลาซิ่งกับอันคอคอน มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ ผลงาน5เกมหลังสุดของลาซิ่งซานตาเดร์ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดูในชั่วโมงที่มั่นใจ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ3เสมอ2โดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยบอกเลยถ้าแยกดูเฉพาะเกมในบ้าน ลาซิ่งซานตาเดร์ชนะคู่แข่งมาแบบรัวๆเนื้อเนื้อเน้นๆและในภาพรวมที่ไม่แพ้เลยชนะ3เสมอ2มันทำให้การลงทุนก็ยอดเยี่ยมตามผลงานไปด้วย เมื่อพวกเขากำไรทุกเกม ไม่มีเจ้าไม่มีขาดทุนกำไรเนื้อเนื้อเน้นๆช่วงที่ผ่านมาใครตามราซิ่งซานตาเดย์นี่บอกเลย นะ กินหรูอยู่สบาย MK เหลา ง่ายๆนะชิวๆเลย แต่ว่าจะอยู่ในสายตาเพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องเพราะว่า เล่นอยู่ในเซกุนด้าเล่นอยู่ในลีกรองไง ถ้าวันไหนลีกหลักลงเล่นส่วนใหญ่แล้วในลีกรองก็จะถูกมองข้าม นะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะไปลงทุนกับลีกในลีกหลัก ซึ่งเป็นธรรมชาตินะบอลโอเคก็เป็น ทั้งที่ตัวนี้เรารู้แล้วโหเนี่ยตัวทำกำไรเลย แต่พอมีลีกหลักปุ๊บโหความมั่นใจมันถูกดึงไอ้ความน่าสนใจอ่ะ มันถูกดึงไปหมดเลย บางทีมาเห็นผลงานทีหลังก็โอ้โหน่าเสียดาย และนี่คือลาซิ่งครับ ผลงานดี การลงทุนโคตรดี ส่วนอันคอคอนตามสภาพทีมโซนท้าย ผลงาน5เกมของโซนชนะ1เสมอ2แพ้2นะและ2เกมที่แพ้ก็เป็นการแพ้ในเกมเยือน ก็ผลงานถือว่ากลางๆแต่ผลงานแบบนี้ก็ยังบอกแล้วว่ายังพอลุ้นอยู่รอดได้นะ อยู่ที่ว่าเขาจะกระเตื้องเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องแค่ไหน แต่ที่แน่ๆจากชนะ1เสมอ2แพ้2การลงทุนขาดทุนนะ กำไรไปเกมครึ่งขาดทุน2เกมเต็ม หักลบกลบหนี้แล้วยืนได้ลบติดลบ ถ้าเราพูดกันในแง่ผลงานลาซิ่งดีกว่า การลงทุนดีกว่า อันดับและคะแนนดีกว่า ดีกว่าทุกสิ่งอย่าง แต่มีอย่างหนึ่งที่อัลกอคอนดูเหนือกว่าลาซิ่ง และจะไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการเจอกัน การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดอัลกอคอนไม่มีแพ้ลาซิ่งเลย ชนะ 4 เสมอ 1 เพื่อนๆคิดว่าไงครับ มาถึงตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ ที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามช่วยประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆคิดว่าไง หนังจะฉายม้วนเดิมอีกไหม อันคองคอนจะไม่แพ้ลาซิ่งอีกไหม แต่อันคองคอนในวันนี้คือทีมชนท้าย ลาซิ่งในวันนี้คือทีมหัวตาราง ผลงานลาซิ่งยอดเยี่ยมขนาดนี้เกมในบ้านนี่สุดๆในช่วงหลัง อยู่ดีๆจะจู่ๆจะเปิดบ้านสะดุดอันคองคอนจะแพ้ไหม จะเสมอเลยเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนบอลแพ้ทาง โอ้โห บอกเลยครับ เลือกยาก เลือกยาก เพราะว่าข้อมูลทั้งสองด้านมันดูดีเหมือนกันเลย มันดูดีเหมือนกัน ไอการเจอกันแบบนี้ก็ดูดี สำหรับบอลโอเคแล้วแน่นอนต้องดูพูลด้วยแฮนดิแคปประกอบครับ นะช่วยในการตัดสินใจ วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับ ในคู่ลาซิ่งกับอันคองคอน พูอยู่กับลาซิ่งซาตาเดย์ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านลาซิ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องอันคองคอนทีมเยือนนะพูอยู่กับเจ้าบ้านแฮนดิแคปเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูก เลนนี้เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านลาซิ่งซาตาเดย์จะชนะจากกินแฮนดิแคปและปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบอลอันคองคอนพูแฮนดิแคปอยู่กับลาซิ่งซาตาเดย์บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของอันดับและคะแนน ก็คงต้องเป็นเรื่องของผลงานหน้าเสือล่าสุด ก็คงต้องเป็นเรื่องของการลงทุนการทำกำไรนะเพราะว่าไม่สามารถจะไปส่งเสริมสถิติการจัดการที่เป็นรองได้ เพราะนั้นว่าตามนี้ครับนะสำหรับบอลโอเคว่าตามนี้ว่าตามเนื้องานพูแฮนดิแคปเลย วางใส่ต่อลาซิ่งซันเดย์นี่แหละครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ อยู่ต่อลาซิ่ง ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5 รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ